สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ คือบางทีคำตอบของคำถามยากๆในชีวิตเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ในอะไรที่ดูธรรมดามากๆเลยก็ได้ อย่างเช่น แตงโมสักลูกหนึ่ง
เปิดมาน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรามักจะคิดว่าปัญญาต้องมาจากเรื่องซับซ้อนเนอะแต่กลายเป็นว่าอาจจะอยู่ในของใกล้ตัวก็ได้
ใช่เลยครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากเรื่องบทเรียนแตงโมกุญแจสู่ความสุขและความสำเร็จครับ เรื่องเกิดในหมู่บ้านเล็กๆ เงียบๆแห่งหนึ่ง
ค่ะ
มีตัวละครหลักคือหลวงปู่ซีตุส เป็นพระเถระที่สูงวัยแล้วท่านเปี่ยมปัญญา แต่ก็มีอารมณ์ขันแบบไม่เหมือนใครเลย กับอีกคนคือแซม เป็นเด็กหนุ่มไฟแรงที่แบบกระตือรือร้นอยากหาคำตอบให้ชีวิต
โห ฟังดูหลวงปู่น่าสนใจนะคะ คือไม่ใช่แค่ดูน่าเคารพแต่มีอารมณ์ขันด้วย แถมที่บรรยายว่าดวงตาท่านเหมือนผ่านโลกมานาน แต่ก็มูแววซุกซนเหมือนเด็กๆ อันเนี้ยดูมีเสน่ห์มากเลยค่ะ มันบอกถึงปัญญาที่ไม่เคร่งเครียด
ใช่ครับ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก แล้วแซมเนี่ยก็เหมือนตัวแทนพวกเราหลาย ๆ คนที่กำลังค้นหาอะไรบางอย่าง เขาเดินทางไปหาหลวงปู่เลยนะ แล้วก็ถามคำถามสำคัญที่หลายคนก็อยากรู้
คำถามอะไรเหรอคะ
เขาถามว่าหลวงปู่ครับ เคล็ดลับของความสุขกับความสำเร็จที่แท้จริงนี่มันคืออะไรกันแน่ครับ
โอ้โห คำถามคลาสสิกเลยนะคะ แล้วหลวงปู่ท่านตอบว่ายังไงคะ คงไม่ได้ให้คำตอบแบบตรงๆ ง่ายๆ แน่เลยจากลักษณะท่าน
ไม่ตรงเลยครับ หลวงปู่ยิ้มใจดีแล้วบอกว่า อ้อ ได้สิ ข้ายินดีบอกให้นะ แต่ว่าเจ้าต้องทำภารกิจง่าย ๆ อย่างหนึ่งให้ข้าก่อน ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ไม่ธรรมดาเลย
การให้ลงมือทำนี่เอง เป็นวิธีสอนที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วภารกิจที่ว่าง่าย ๆ นี่คืออะไรล่ะคะ มันง่ายจริงหรือเปล่า
ฟังดูง่าย แต่ทำจริงนี่ไม่ง่ายเลยครับ หลวงปู่บอกให้แซมไปตลาดนะ ไปหาซื้อแตงโมมาลูกหนึ่ง ต้องเลือกลูกที่ใหญ่แล้วก็ฉ่ำที่สุดเท่าที่จะหาได้
ค่ะ ใหญ่และฉ่ำที่สุด
แล้วประเด็นคือตรงนี้ พอได้มาแล้ว ให้ทูลแตงโมลูกนั้นไว้บนศีรษะ แล้วเดินเดินผ่านกลางหมู่บ้าน กลับมาที่กระท่อมหลวงปู่ โดยมีข้อแม้ว่า ห้ามทำตกเด็ดขาด
ฮะ ทูลแตงโม ลูกยักษ์เลยนะคะ ไว้บนหัวแล้วเดินผ่านคนทั้งหมู่บ้าน แค่นึกภาพตามก็ท้าทายแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องทรงตัวนะเนี่ย
ใช่ครับ มันมีความกดดันจากสายตาคนอื่นด้วย แซมเองตอนแรกก็งงมากสับสน แต่ในแววตาก็ดูแบบ เอาละลองดู ก็มีความท้าทายอยู่
ค่ะ แล้วเขาก็ทำ
เขารับคำครับ มุ่งหน้าไปตลาดเลย แล้วก็ไปหาแตงโมมาได้จริง ๆ ลูกใหญ่ยักษ์สมใจหลวงปู่เลย แล้วก็เริ่มภารกิจ ค่อยๆ วางแตงโมบนหัว ต้องใช้สมาธิสูงมากเลยครับตอนนั้น
จังหวะที่เดินผ่านหมู่บ้านนี่สิน่าสนใจ อยากรู้บรรยากาศตอนนั้นเลยค่ะ คนในหมู่บ้านเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
พอแซมเริ่มเดินเข้ามาในหมู่บ้านใช่ไหมครับ พร้อมแตงโมบนหัว แน่นอนทุกสายตาจับจ้องเลย ตอนแรกก็เป็นเสียงซุบซิบกันก่อนแบบ เหมือนเสียงผึ้งแตกรังเบาๆนะครับ
อืมอืมค่ะ
แล้วสักพักเสียงซุบซิบก็ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะคิกคักเบา
โอ้หัวเราะ หัวเราะแบบไหนคะ เยาะเย้ยหรือว่าขำๆเอ็นดู
ๆ ตรงนี้สำคัญมากครับ ในเรื่องเน้นเลยว่าเสียงหัวเราะนั่นน่ะ ไม่ใช่การเยาะเย้ยเลย แต่เป็นเสียงหัวเราะแบบเป็นมิตรขำในภาพที่ไม่เคยเห็นนะครับ เอ็นดูมากกว่า และจากเสียงหัวเราะคิกคัก มันก็เปลี่ยนไปอีกนะ
เปลี่ยนเป็นอะไรเหรอคะ
กลายเป็นเสียงปรบมือให้กำลังใจครับ แล้วก็มีเสียงเชียร์ตามมาดังลั่นเลย ชาวบ้านบางคนแบบทำหน้าทะเล่นใส่ โบกไม้โบกมือเชียร์แซมกันใหญ่เลย
โห
จากหมู่บ้านเงียบๆ นี่คือคึกคักขึ้นมาทันทีเลยครับ เหมือนมีอีเวนต์พิเศษกลางหมู่บ้าน มีศูนย์กลางคือแซมกับแตงโมบนหัวนี่แหละ
สุดยอดเลยค่ะ บรรยากาศมันพลิกเลยนะ จากเงียบๆ สงสัย กลายเป็นเสียงหัวเราะ แล้วก็เป็นเสียงเชียร์ นี่มันแสดงถึงพลังบวกของชุมชนเหมือนกันนะคะ
จริงครับ แล้วมันก็เปลี่ยนประสบการณ์ของแซมไปเลย จากที่อาจจะรู้สึกเกรงๆอายๆหรือเครียดกับการประคองแตงโมอย่างเดียว กลายเป็นว่าเขากำลังเดินอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์ ความสนุกสนานกำลังใจเต็มไปหมด
ค่ะ
การเดินทางที่ท้าทายมากๆเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนการผจญภัยที่น่าจดจำไปเลย มีคนร่วมทางเยอะแยะเลย
การมีส่วนร่วมของคนรอบข้างนี่เปลี่ยนความรู้สึกได้จริง ๆ นะคะ มันเหมือนเปลี่ยนภาระส่วนตัวให้กลายเป็นประสบการณ์ร่วมของทุกคนไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันเริ่มมีกลิ่นอายของบทเรียนที่หลวงปู่จะสอนแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ และสุดท้ายด้วยสมาธิ ความตั้งใจ และก็พลังใจจากชาวบ้านเนี่ยแหละ แซมก็ทำสำเร็จครับ กลับถึงกระท่อมหลวงปู่ได้ โดยที่แตงโมยังอยู่บนหัวไม่ตกเลย
โอ้โห สำเร็จ แล้ววินาทีที่หลวงปู่เห็นแซมเดินเข้ามาพร้อมแตงโมบนหัวล่ะคะ ท่านทำหน้ายังไงเฉลยเลยไหมคะ
พอหลวงปู่เห็นภาพนั่นนะนะครับ ท่านแบบระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นเลย หัวเราะไม่หยุดเลย หัวเราะจนตัวงอน้ำตาไหล ต้องเอามือปาดน้ำตาเลยครับ เป็นเสียงหัวเราะที่ดูมีความสุข และก็เอ็นดูมาก
นึกภาพตามแล้วอบอุ่นจังเลยค่ะ เหมือนความเครียดทั้งหมดมันคลายไปด้วยเสียงหัวเราะนี้ แล้วท่านก็เฉลยความลับใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ พอท่านหัวเราะจนพอใจแล้ว ก็มองแซมด้วยแววตาที่ทั้งปัญญา ทั้งเมตตา แล้วก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่า เห็นไหมละแซม ความลับของความสุขกับความสำเร็จน่ะ มันก็เรียบง่าย เหมือนการทูนแตงโมนี่แหละ
อ๋อ อ
ท่านก็อธิบายต่อครับว่า ชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความท้าทาย ภาระเรื่องหนักๆ ไม่คาดฝัน เหมือนแตงโมลูกใหญ่ ๆ ที่เราต้องแบกรับนี่แหละ
ค่ะ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวภาระ แต่อยู่ที่ท่าทีของเราต่อภาระนั้น ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ หลวงปู่บอกว่า กุญแจมันคือ ถ้าเราเผชิญหน้ากับภาระพวกนั้นด้วยหัวใจที่เบิกบาน เปิดรับ แล้วก็มีอารมณ์ขันติดตัวไว้นิดหน่อยนะ เราก็จะเจอความสุขและความสำเร็จได้ แม้แต่ตอนที่รู้สึกว่ามันหนักที่สุด
ค่ะ
เสียงหัวเราะ เสียงเชียร์กำลังใจที่แซมได้รับระหว่างทางนั่นแหละ คือส่วนสำคัญของเคล็ดลับนั้น
พอหลวงปู่อธิบายแบบนี้แซมก็คงเก็ตเลย เข้าใจทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเรื่องบอกว่าแซมเข้าใจปัญญาของหลวงปู่ทันทีเลย แล้วเขาก็อดหัวเราะตามหลวงปู่ไม่ได้เหมือนกัน เขารู้แล้วว่าบทเรียนสำคัญจริงๆน่ะ มันไม่ใช่ว่าทำแตงโมตกหรือไม่ตก
อืม
แต่มันคือทัศนคติที่เขามีต่อภารกิจนี้ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ร่วมกับผู้คนตลอดทางมากกว่า
นี่คือการเปลี่ยนมุมมองที่สำคัญเลยนะคะ จากที่อาจจะมุ่งไปที่ผลลัพธ์อย่างเดียว คือต้องให้สำเร็จตามเงื่อนไขเป๊ะๆ กลายเป็นการเห็นคุณค่าของกระบวนการ และวิธีคิดของเราในระหว่างทางนั้น
ใช่เลยครับ งั้นเราลองมาสกัดบทเรียนสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้ให้ชัดๆ กันอีกทีนะครับ ผมว่าหลักๆ มีสัก 3 ข้อได้ ข้อแรกเลยก็คือ เผชิญหน้าความท้าทายด้วยรอยยิ้ม และหัวใจที่เปิดกว้าง
ค่ะ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่การแกล้งทำเป็นมีความสุขเนาะ แต่มันคือการปรับมุมมองจริง ๆ ต่อแตงโม หรือภาระที่เราแบกอยู่ เหมือนแซมนี่แหละ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่ามันหนัก มันท้าทาย แต่เขาเปิดรับสถานการณ์
ครับผม และที่สำคัญมากๆ คือ เขายอมให้คนอื่นเห็นเขาในสภาพนั้นด้วย ไม่ได้พยายามปิดบัง ประเด็นยอมให้คนอื่นเห็นนี่น่าคิดต่อนะครับ ปกติเราอาจจะพยายามซ่อนความเปราะบาง ความลำบากไว้ใช่ไหมครับ กลัวเสียภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้กลับบอกว่า การที่เรายอมให้คนอื่นเห็นมุมที่เราอาจจะดูเปิ่นๆหรือไม่ perfect บ้างเนี่ย มันกลับเป็นช่องทางให้เกิดการเชื่อมต่อกับคนอื่นได้
ถูกต้องเลยค่ะ อย่างกรณีแซม พอเขาไม่ได้ทำท่าอายหรือหลบหน้าหลบตา มันก็เปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมด้วยความรู้สึกดีๆ นะคะ เสียงหัวเราะที่เป็นมิตร เสียงเชียร์ มันเปลี่ยนสถานการณ์จากที่อาจจะโดดเดี่ยว กดดัน ให้กลายเป็นเหมือนมีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะเลย
พลังของชุมชน การเชื่อมต่อตรงนี้มันช่วยแบ่งเบาภาระทางใจไปได้เยอะเลยนะครับ
จริง ๆ ค่ะ บทเรียนที่สองล่ะคะ
บทเรียนที่ 2 ก็คือ อย่าจริงจังกับตัวเองมากเกินไป หัดหัวเราะให้ตัวเองได้บ้าง คือภาพเด็กหนุ่มทูนแตงโมลูกเบ้อเร่อเดินผ่านหมู่บ้านเนี่ย เอาจริง ๆ มันก็มีความน่าขำอยู่ในตัวมันเองนิด ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันดูเหนือจริงนิด ๆ อาจจะดูตลกในสายตาคนอื่น แล้วกุญแจสำคัญก็คือ แซมเขารับมือกับมันยังไง เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้เสียหน้าจนทำอะไรไม่ถูก แต่ก็มุ่งมั่นทำภารกิจต่อไปท่ามกลางเสียงเหล่านั้น
ตรงนี้แหละครับสำคัญเลย ในเรื่องชี้ว่าการที่เราหัวเราะให้ความผิดพลาด ความเปิ่นหรือสถานการณ์น่าอายเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองได้บ้างเนี่ย มันไม่ใช่ความอ่อนแอนะ
แต่เป็นอะไรคะ
แต่เป็นแหล่งของความเข้มแข็งทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience ความยืดหยุ่นทางจิตใจนะครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ การที่เราไม่ยึดติดว่าต้องดูดีต้องเป๊ะตลอดเวลา มันเหมือนปลดปล่อยเราจากความกดดันที่ไม่จำเป็น การหัวเราะให้ตัวเองได้มันเหมือนบอกตัวเองว่า เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ขำๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป ช่วยลดเครียดได้เยอะเลย
ครับ มันทำให้เรากลับมาตั้งหลัก รับมือกับปัญหาได้ดีขึ้นด้วยซ้ำ การหาแง่มุมขำๆในเรื่องยากๆได้นี่ ถือเป็นทักษะชีวิตที่ดีมากๆเลย
ค่ะ แหล่งข้อมูลถึงกับแนะนำว่า เวลารู้สึกแย่ๆ หรือเจอเรื่องหนักๆ ลองนึกถึงภาพตัวเองตอนทำอะไรเปิ่นๆ ตลกๆ ดูบ้าง มันอาจจะช่วยคลายเครียดทำให้เรายิ้มได้นิดนึงก็ยังดี
ซึ่งมันก็ทำให้คิดถึงหลวงปู่สีตุชิกนะครับ ที่ท่านมีทั้งปัญญาและอารมณ์ขัน ท่านเองก็คงไม่ได้มองโลกหรือมองตัวเองแบบเคร่งเครียดเกินไปเหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ เชื่อมโยงกันพอดีเลย แล้วบทเรียนสุดท้ายล่ะคะ ข้อที่ 3
ข้อ 3 นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือความสุขที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ระหว่างการเดินทางไม่ใช่แค่ที่ปลายทางเสมอไป
ข้อนี้โดนใจเลยค่ะ เพราะสังคมมักจะบอกเราว่า ความสุขคือการไปถึงเป้าหมาย คือความสำเร็จ แต่เรื่องนี้กลับบอกว่าความสำเร็จของแซมจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตอนวางแตงโมลงที่กระท่อมได้สำเร็จ
แต่คือประสบการณ์ร่วมทั้งหมดระหว่างทางนั้นต่างหาก เสียงหัวเราะ เสียงเชียร์การได้ปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้นๆ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้แหละที่รวมกันเป็นความทรงจำที่มีความหมาย เป็นบ่อกเกิดของความสุขจริง
ใช่เลยค่ะ ความสุขมันไม่ได้รอเราอยู่ที่เส้นชัยอย่างเดียวนะ แต่มันเกิดขึ้นได้ทุกก้าวที่เราเดินเลย ถ้าเราเปิดใจรับรู้ชื่นชมสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะถ้ามีคนอื่นร่วมทางไปกับเราด้วย
ๆ ครับผม
มันเหมือนกับว่า พอการเดินทางมันมีความสุข มีรอยยิ้ม มีกำลังใจแล้วเนี่ย ความสำเร็จที่ปลายทางมันก็กลายเป็นเหมือนผลพลอยได้ที่ดีงามเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป้าหมายเดียวที่ต้องไปให้ถึง
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิธีมองเป้าหมายไปเลยนะครับ แทนที่จะกัดฟัน อดทน เครียดๆเพื่อไปให้ถึงอย่างเดียว ลองหันมาใส่ใจระหว่างทางให้มากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ดีๆ หาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ไปด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้พอมองย้อนกลับไปมันคือปัญญาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากๆ ที่หลวงปู่สอนผ่านบทเรียนแตงโมนี่แหละค่ะ คือการใช้อารมณ์ขันกับการเปิดใจเป็นเครื่องมือนำทางชีวิต
สรุปคือเรื่องนี้ไม่ได้ให้แค่สูตรสำเร็จตายตัวว่าทำยังไงจะมีความสุข จะสำเร็จ แต่ชี้ให้เห็นพลังของทัศนคติของเราเอง พลังของการเชื่อมต่อกับผู้คน แล้วก็พลังของการไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราผ่านเรื่องยากๆ ไปด้วยใจที่ยังเบิกบานอยู่นั่นเอง
ใช่ค่ะ บทเรียนพวกนี้แม้จะมาจากนิทานง่าย ๆ แต่จริง ๆ มันเป็นสากลมากเลยนะคะ เอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลย ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องการพัฒนาตัวเอง
มันคือการเปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองโลกจริง ๆ นะครับ จากเลนส์ที่อาจจะเคยเห็นแต่ความยากลำบาก ความกลัว fail ไปสู่เลนส์ที่มองเห็นความเป็นไปได้ ของความสุขกำลังใจ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด
ค่ะ และก่อนจะจบกันไปวันนี้ อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงได้ไหมคะ ต่อยอดจากที่เราคุยกัน
โอ้ ดีเลยครับ เชิญเลยครับ
จากเรื่องนี้เราเห็นแล้วว่าเสียงหัวเราะกับกำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้แซมประคองแตงโมของเขาไปได้ใช่ไหมคะคำถามคือนอกจากสองอย่างนี้แล้วเนี่ยมันยังมีเครื่องมือนอกกรอบ หรือมุมมองแบบอื่นอีกไหม ที่เราอาจจะเอามาใช้ช่วยให้เราแบกรับแตงโมหนักๆในชีวิตเราเองได้ดีขึ้น
อืม น่าคิดครับ
ขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความคิดได้ดีมาก ๆ เลยครับทำให้เห็นว่าบทเรียนจากแตงโมลูกนี้มันยังต่อยอดไปได้อีกเยอะเลย ขอบคุณมากครับสำหรับการคุยกันวันนี้ สนุกแล้วก็ได้แง่คิดเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ
ยินดีเสมอค่ะ เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดได้ไม่รู้จบจริง ๆ ค่ะ